วิสาขะเดือนหกมนวิสัขะเหลิมนมนวิสังขะเนี่ยมันหลังไล่ยิ่งนานเนี่ยหลังไล่ยิ่งมันหลังไล่ขบวนว่เป็นวันอังศสิธาตอันดเป็นพุธพระเป็นเจ้าเนี่ยพร่งสิธาธาตุสสิธานเป็นวันมันเจ้าเกิดหันนาที่มันเจ้าเกิดหันนาเนี่ยินีเนื้อมือหิบโ้มาเหลวเนี่ยเพราะยานเคยกัน ต้งสายแลงเมืองอินเดียสายแลงในสักน,นะเมองอินเดียบ่อยางไกลยนที่มันจะเกิดนั้นส่วนลุมพี่นีนั่น,นมือเหลียวในยูเนสโกเขามักมานเปาเป็นเ, <c oughs> เป็นรัตนาของโลกเนี่ย ของมีการขันตั้งกรรมา UNESCO Heritage เป็นมักมันไว้สิเนี่ยฉันเรียกว่ามีการขันตาคนอันนับยังพุทธศาสนา้วยมันมีการขันดาตั้งลงตั้งกรรมฐานเลยจังให้มักมันจังเลยเพื่อที่มันจะเาเกิดันาคที่น่วสนหลวงพี่ีนั้นก็เป็นวันเดือนหกโมนเนี่กำหนดหมายสองซ้ำ ที่มันจาจ้างกรรมพึกเจยพึกเจเสิลยลยตัง้งหูอันทรงสุดอันเก็ป,ปัญหาทุกข์ข้เลยอันเกป,ปัญหาทุกข์ข้เลยตัง้งหูอันในของว่ามังกราโคทราหองว่าจังอันในก็ลยมังกย ที่มันจะอะไรนเนี่ยทำเพนไทยทนไม่หยองโพธิะที่ไทยนทนเพธิะทนไม่หยองโพธิะที่ในเมืองเนี้มีที่เมืองอินเดียมีที่พุทธคายพี่น้องใจเฮาและเขาไว้กาซาอัานเทลงอัานมิดมันเหียวเส้นทางาข,ข,ของผู้อาวุโสก่อนหัเขา ตั้งเสียงเสียเล่เตดังจ้องใจเขาไว้ที่นั่นวุดเหิ่งนี่ยังถึงขอสร้างแทงจองกรรมฐานคู่มือเมืองอินเตอร์เนชั่นแนลเมดิเทชั่นเซ็นเตอร์ี่เขาโกนกุกกรรมหากทั้งโลกแน่นอเผยชนชัยใครนั่งกรรมฐานในเรื่องอมันนั่งอีจองเขาให้บุนในมาพูงอี่จองกรรมฐานใจเขาที่พุทธกาย ที่จองพุธธทธปฏพุทธ,ธากาในคำนำนำนัำน่นมันเป็นจองอันทับแข็งไว้พระเพราะมีจองอันอสอนปัญภยัยภาวนาวิปัสนาภาวนาเกิดสินทรรมบ่อครัววันชมธรรมเป็นผูอันโล่งแยงผ่ายทีก่กค้ำภาวนาให้แลงเท่าเขาเพื่องเองอ <c oughs> คงคุ้นบนเจ้ามันเชะคงคุ้นบนเงามันเจ้าเฉละทางหวะกินอ่อนสันว์ในเจะหูฉัอเดกาที่พุทธคุยอ่ิกรบน้ำนานสิสอันก็ซสาเออเขาก็อที่ไหนเอ๋ยย้อนวัยชาจนเก่าเฮาสินทำโบคนจงเฮาอันนี้อยู่ที่นั่นทั้เมืองเกียานั้น Nơi khá trang thì bài Lê khâu cầm Dù hắn khối thì nơi thầm mừng kia nâng Hay là dù lý xuống bàn À dù yên nhau đồ sẽ xong phương Cất thiện sư xa Nâng khá cầm giữ mục hoang Khai lệnh khai biển khai cách khai yên nơi tham mạng có thương Hợp thương lại ở hút lại เหมือนจ้งหนังกังเจอเสียงทั้งอ,อมีสิ่งคำที่้าหรือเสียงนั้นเมื่อนในวันไหนวันเดินโบในเขาขาดเปดังพพดเสียงขอย้อนทับเขาเมตตาเสียงทั้งพอเสียงหรือยูริเกียนันก็ยอ่งเื่อสารให้นิงข้าพุทธตป้เป็นโควิด1ซ็กรนนไฟรัสอะยูริเกียนนก็ยิงซื่อสา,อา,า 19, ร เฮลยทางหางปองสังขานโกนังน้ำเจเจนอนมนขานสศาสนาเอืเอนเป็นไมยสองนาทีที่บุทธพระผูเสองเียงพระที่บุทแกนเป็นวันเดือนมกรุณนวันหุยสัมเดือนมนเดือนมนขวยสัวันมันเสาเกิดหั่นนาฮวันมันเสาเป็นพระรา เป็นคร่างวันนี่ยตอนตั้งสู้เนี่ยเลยสุขสีเจรเจรเข้าในหยามันมันมันเศร้ามันหมองอยามันใจเล็กเจอน้อยอยาเออมันขึ้นๆลงๆนะเขาเป็นคนดีถ่งไว้อีสังมาพัดลมทั้งเรือมาพัดลมลกพัดถังทั้งเรือมาพัดพอเคยว่าสังวายหยาให้มันโต้มันหนึ่ง ยังไม่จังก็ยกว่าเจะอันนี้มันอันนั้น concentrated mind จะมีสมาธิเพื่อใครจะเป็นจริงนะเน,นี่ยจังไกเอาเหี่ยงจะสมาธิอันนั้นเจียาเนี่ยถาวรลลงปัญหาจะเขาในมันทางปัญหาเชื่งหือมันมีตามยาง มอสัำปัญหาหมอเชเปิดหมอเจอเลกหมอพคงหมอผิวหมอขึ้นหมอลงจึงหืน้หนเลยก็เพิ่งซัำกับหันกับวุ่นไปเช่นนั้นเลถึงที่บอกว่าหันเอาหงาเง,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 งาหงาเงาหักมันรองตังม,มันก็ขันนั่นเอาเนี่ยขนันทังออกมั้คือเป็นพระานในอุทาพระเป็นชาวฮอมันชาวด้วยขึ้นในใจมันชาเหิน หันเจ้านั่นเหอันเป็นหากอันดีนะหากนึกเจอเนี่ยเราหากอันดีจะได้โทยออกเป็นพวกหมดจะนั้ด้วยก้นเลยก่เหมือนลูกเหมือนล้างเสียงตอก้อนมากกว่าที่มันเจ้าก้อนเจ็บมันเจ้าก้อนป่องเจ้ามันเจ้าจะนั้ด้วยเขาฉะนั้นก่เหมือนลูกเหมือนล้างมีเมตฐานด้วยเขาก็อนทำแล้เขาว่าเช่นนั้นในเขาป่องเจอเขาอิรูเขา ปองใจเขาอหลูเขาปองใจเขาใหเปลี่ยนพัญญาอหรูเขาในเป็นกรุรูนัอันนั้นอันห้องว่าเปลี่ยนพระหองอะไรแตร่างเออวันจะเขาเกิดทันนาวันจะเขา,เาคู่หันตาร,ราเสีเปลี่ยนพระมา,า,าเลื่อนเชื่อมเปลี่ยนเลื่อนหกมนให้หนังเขาเลื่อนวิสาขธาตุนมนให้หนังเขาวันมันจะอบรินพา mới mà dùng để ship này.